ยืนยันแล้ว ASUS ROG Phone 8 Series รองรับกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 เป็นรุ่นแรกของตระกูล ROG Phone มีข้อมูลว่า ASUS เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ของแบรนด์ อย่าง ASUS ROG Phone 8 Series ในวันที่ 8 มกราคมที่งาน CES 2024 ครับ และต่อด้วยที่จีนในวันที่ 16 มกราคมครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคที่มีการอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมคือ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่สมเป็นเรือธงเลยครับ โดย ASUS ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า ROG Phone 8 Series จะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 โดยจะมีการออกแบบใหม่ที่แน่นหนามากขึ้นกว่าเดิม และมอบความทนทานให้กับผู้ใช้งานได้มากขึ้นเช่นกันครับ ซึ่ง IP68 นั้นอัปเกรดขึ้นมาจากเดิมใน IP54 ของ ROG Phone 7 และ IPX4 ของ ROG Phone 6 Series ครับ โดยข้อมูลอื่นๆของ ROG Phone 8 Series จะมีดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอแสดงผลที่มีความบางลงกว่าเดิม เมื่อเทียบกับ ROG Phone 7 Series ทั้งยังได้กล้องหน้าเป็นแบบ Punch Hole ตรงกลางครับ และมีกล้องหลังที่มาพร้อมกับระบบกันสั่นแบบ Gimbal Stabilization สำหรับ ROG Phone 8 Series ได้ตั้งเป้าคู่แข่งของตัวเองเป็น Nubia Red Magic 9 Pro ด้วยครับ โดยการใช้ประสิทธิภาพความแรงเท่ากัน โดยชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ครับ